พี่น้อง เออมาเบิ่งอันนี้
อืมโอ้โหโอ้
ว้าวมึงดู
ยัง
มึงเบิ่งแต่สิติ่งสู้เบิ่ง แต่สิติ่งสู้เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เนี่ย เนี่ยเนี่ย
งูปลาคอป่ะน่ะนี่จะมันจะจม
ปุ่นนะปุ่นนะปุ่นนะเอามาอยู่ปุ่นนะค่ะมันหกซื้อที่อยู่หมอหกกับมีเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งหาอย่างพี่น้องว่าปุ่นนะอืออือ มาปูเน่าบ่ เพียเพียเบิ่ง อืมเหม็นเนี่ยปูเน่า เมียนเหมือนได้พี่น้องเห็นบ้านเนี่ยสันโทโรเทเลอยู่เนี่ย มันอยู่ในหูนี่ มึงดู
โอ้ ปลาขิงตัวน่ะ
มาเบิ่งใกล้ๆนี่ อืมพอพี่น้องดู
อืม
อืม ท่านเพิ่นยามนี่เพิ่นจะเฮ็ดหยังก็เพิ่นว่านะป่าหลุมบอกพูดนะพี่น้องมือนี้ มึงมึงมึง เมียนหมด อืม หอยออกกันมันบาดมือ โอ้ บุดาเขาไปนี่ปุ่นโอ้โหนี่ยังอึด อืม อืมอืมอืมเก่งเก่งดิล่ะพี่น้อง น้ำมันมีกับไปได้เนี่ยเนื้อป่าเนี่ยเห็นปะ
อืมจอนเนี่ยพุ่นน่ะ
บัดนี้บัดคอนคอนแท้ๆนะมันลงไปเพาะเอ้ยเนี่ยนางสินะเนี่ยเนาะ เอาอันมอนะไม่เฮ็ดอันยังก็ป่าหลุมไว้ อีหลี
ไห
เอายังก็ได้ถังสิก็ได้เฮ็ดหลุมป่าไว้แล้วเพิ่นก็ลงมาอยู่เลย เอาน้ำใส่ไว้เห็นนะค่อยว่า เพิ่นหาน้ำตัวนึงดังแวะแวะแวะเอิ้นกันตัวนึงก็ต้องมา โอ้มวยเมื่อเดี๋ยวบ่เมื่ออีกว่าอยู่พุ่นนะอืม ไอ้กระโดดกระเดีย อืม อืม อืม
อืม โอ้ขิงเมียงามเนาะ
กินกับแม่งามกับมีอยู่ตัวแม่เพิ่นเด้ ตัวแม่เพิ่นกับมีเนาะ
อืม ลุ่มมันไว้ยิง
แล้วก็มาเงยอยู่เรื่อยๆจนตกใจ อืม พี่น้อง
อืม
โอ้ยโอ้ บ้า ดูมึงดูขึ้นมาเปีย
ลีดีเนาะ
พี่น้อง เทือกรรม มันได้เสียงเนาะ อันมันมันบ่แดดมาเอายังมือแรงหน่อยเนาะ <laughs> มาเอายังมือแรงพี่น้องมันก็บ่แดดปุ่นนะนี่
อ๋อหล่อน
ทอนกันอีกนี่เนี่ยเขาเอาบ่หมดนะ หรือว่าปะ นี่ มันขึ้นไปลวด
อืม
นี่ อืม อืมพี่น้อง ดูหน่อยเมียนหมดพี่น้อง เรียกว่ากำกูด้วยเนี่ย
พุ่นทางนั้นก็พี่อยู่เนาะ
ขอครั้งหนึ่งกับเป็ดครั้งหนึ่ง หมุนเก่งเนาะป่าหมอ
อืมตอนนี้เนาะ
แล้วก็ซื้อ สมซื่อเลยค่ะ กดแม่ นั่งเอา ปุ่นเสียนดุด
โอ้เสียงพี่ อืม
อืม ตามมือเราเก็บน้ำก้นกับยังบ่หมดอยู่พี่น้องมันอยู่หมองหก อันนี้ไอ้ตัวรถทางไว้ให้ ที่จริงมันก็หกหก โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้แม่ไงแม่ไงแม่ไง
อืมนี่แม่
อืม อืม ไม่มุมอย่าง มุมบ้าตอดฉันเป็นบ้าเด้ฉันให้เป็นบ้าแน่หน่อยนึงเยอะ
จะตอดแล้วเป็นคืนเลย
เออเมื่อสิตอนแล้วดีขึ้นเลย
อืม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลูก เพิ่งลงมาน้ำได้เห็นตักยากอยู่ขี้ดินเลย
พุ่นพุ่นเธออยู่หมู่แกงปลาหยาเห็นปะ
พี่ถึงไม่ได้จกไปอยู่เนี่ย
เออเห็นละ
แม่นะ แม่
อืม ตอนนี้เนาะ พี่
นางเฟียไปน้ำนี่ละ อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่มึงนี่ตัวบูทึน
ปลาคอมันเก่งไงหมวยมันหมุนกินตมกันเลิก หมุนเข้าไปอยู่ในหญ้าตรงข้าง เดี๋ยวบ้าคอนี่ ขึ้นมายุดถึงใช่ไหม ปลาคอ อืม อืม เฮ็ดปลาเด็กเลยงาม
ไปครัวซอยหน่อยเด้อ
อืม
อืมติ่มเลย พี่เฮ็ดปลาคอหรือปลาดุกมันนี่ที่ฐานหลัง หมุนมาถึงละ
อืม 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 นี่ตะกี้ เมียนหมดเด้อพี่น้องบ่ได้สาวขีดตรงใส่คู่เด้ แต่ว่าบ่ได้เลือกซื่อๆ พูดนะนี่ ไป ข้อบัดลง เป็นสายมา ตามน้ำนะ นะนะ พี่น้องเบิ่งพี่น้องจะเห็นว่าสำคัญ นี่แม่นป่ามาได้ค่ะ
คอ
นี่เบิ่ง ให้เบิ่ง อืมสอง อืม
นี่เอาปลาคอเนี่ย ขิงขิง
จะวางสิเพิ่นสิบ่อยู่เด้ หมองบ่มีน้ำก่อนๆ เพิ่นหมุนไปก่อน
ตัวนึง อันนั้นปลาคอ
อย่าเห็นอยู่ เอาอยู่
อืม
อืม อืม
เพียวเพียว ไป เก็บไปครับเก็บไป
เฮ็ดเป็นหลุมไว้เนี่ยมวยเมื่อหนามาเอาอยู่หลุมเดียวแล้วที่เนี่ย อีหลีหมวยคือห้องลง
นี่คือห่วงคือดินเท่านั้น
เธอคือดิ โอ้นี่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 
มีขางเข้าเท่านั้น
อืมอืม
นั่น
พี่พี่เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวมาทางนี้ก็จะเห็นมาเบิ่งเบิ่งนี่นี่นะ นี่ก็มันหมุนไปได้หมดเลย
อืมขอ
นะ พี่น้องเบิ่งรูปนะ แม่นหมดนี่ เบิ่งเรื่องกรรมจากโตพี่น้องครับผม ไม่เอาให้เบิ่งบ่ได้เพราะว่า ไม่เป็นตะเข็งไม่ปักมือเขา
แล้วก็สองมือเลย
จับปลาสองมือจ้า อือแต่หางเตะนั่นเนี่ย มาเตะนี่กับนี้ ร้อยเล็กๆเล็กๆนั้น โอ้ อืม
โอ้โหว่ามาเนี่ยผมเสียงไง
อืม อืม มาทางปีไปเถอะ
อืม อืมเป็นฝูงนี่เนาะ
เบิ่งอันนี้ น้ำออกให้เบิ่งเนาะ เต็มเลยเนี่ย ปลาดุกปุอันนี้หน่อยลอยพุ่นนั่น แต่ว่าปลาเค็งเจ็บ นี่ยังบอกหอยบอก
อืม
พี่น้องมึงนะ
นี่ปลาพะเนี่ย
ปวด ตีพื้นหัวโปรไปเรื่อยมาพี่
ไม่ลำเป็น
บัวบ่หมดเด้อ คนเนี่ยจะมาพลังก้อนเอา มันก็ถือฮอดคุกแล้ว
อืมส่วนแดดความ <laughs> มีแดด
ดังปะ เนี่ย มันเขามายุ่งน้ำเสียงกินรถมาถึงเพราะว่าเป็นหมุนเก่ง ง่ายเลย ช่วงหลังเขาน่ะฟูขึ้นเต็มอยู่แล้ว
นั่นแหละ
ผลหมดพลังก่อน
อุ่นข้างในนะ
เมื่อหนาแดดอ่อนมาเอาอีก
เมื่อเรียงมัน
ให้เพิ่นพักอันนี้
ให้น้ำเบิดนะนะน้ำ
น้ำร่องพุ่นนะ นี่
กล้องข้างหน้าพุ่นนี่
ไปนี่เห็ดหลุมเลยนี่สิ เดี๋ยวเพิ่นก็มาอยู่หลุมนี้
อืม เอาลองเบิ่งครับ
อีกแล้วพุ่น เอาตะแกรงแล้วมาตักอันตัวฟู เห็นไหมเห็นไหมพุ่นนะ แต่ว่าคันยังสีบ่เหลือนกดิ ขนาดนั้นกาว่าอหย่างก็ล่ะ กาว่านกลู่เนี่ย เพราะว่าเขามาเปิดเนี่ยเอาไป
เปิดออกแล้วดิ
กินนกกระบอกกัน
นกอะไรเห็นแล้วเลย
โอ้โหตรงนี้ เอามาเลี้ยงนกเหรอ
นี่พี่น้อง อืมสามคู่
สามคู่ สามคู่ขี้ตมเนี่ย
อืมสามคู่แล้วนะ
ลงทุนขี้ตมนี่
บ่มันต้องพุ่น ต้น ลุ่มมุน อืม เพิ่นบืนลงไปก่อนดิ
เออให้ปีนั่นน่ะนะบ่อมเนาะยกเฟืองน่ะ
นี่ ต่อจากนี้ลงไปในต้นพี่ในเฟืองนุ่นแขนนี่
เพิ่นดูดเข่าเพิ่น เพิ่นดูดเข่าน่ะมีแต่รุ่นแขนเจ้าถามมาโลด บัดนี้อันฝนปีนั้นน่ะมันหลายอยู่ดิล่ะ แต่ว่าเขาก็
ปีนั้นน้ำท่วมเลยปีเท่านั้น
ปีนั้นน้ำท่วมแล้วเพิ่นก็เกี่ยวเขาออกหมดพุ่นน่ะ
อืมพี่น้องคนจึงแปลนเนาะ
เป็นไร เหยียบเป็นขี้โอ๊ตเสียแล้วเพิ่นก็ออกมาเลย นะมันก็เป็นขี้โอ๊ตเสียแล้วปลาก็ออกมา มันก็อยู่ซื่อๆบ่ได้ มาสามตัว หลายอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าเอาตรงนี้ซื่อๆนี่นะก็ไปเอาหมองไม้อีก นี่นะ
น้ำน้ำ ทำไมไม่ไง
อืม เห็นไหม อืม เอาไป ว่าเป็นตัวเก้าแบบพวกเก็บบับบับอยู่นี่ โอ้ คันดินเร็วๆสิแม่รถ
งั้นถ้าอีกก็
คันเอามาตองละเขาเขาไปแก่นี่นะหมอย อืม โอ้ยมันคล้องอยู่ด้วยนี่มาเมด
เงา อืม
แต่ละปลาเขาน่ะหนึ่งสองสามเอ้ามันเป็นซี่ป่ะ
สามถัง
แม่นบ่บำ
แม่นเด้อ
หืม นี่นายค่อยมาให้เพิ่นตอบไว้
อืมสามถัง
แป้งแต่นั่นเนี่ยหมอยอันล้นๆเฮ้เต้ แล้วก็เต้นออกกันนี้
น้ำคลองบัวกระเจาะครับ
นี่พี่น้องอายุร่องน้ำเนี่ยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียแล้วคนเสียแล้วเสียแล้ว
อุ้ย นี่ละเดี๋ยวเพิ่นก็มาแข่งกันอยู่นี่จะบินกัน เก่งเก่งคุณหมอป่าหมอนี่ล่ะ
นก
นกกับพวกกินมันเจ็บ เออ นกก็เจ็บปากเอ้ยตอนอันนี้ก็ ตอนหลังบาดมืดเนาะหมอบำ
นี่พี่น้อง
ไปล่างอยู่หม่องห่มห่มน้ำใสๆค่ะหนึ่งสอง สามบุตรพี่น้อง
ปลาเข็งกับปลาคอครับ
โอ้ เอาเลยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สักนิดแหละเด้อค่ะเทศกาลปลาคอนกันเลยพาพี่น้องค่ะสาวมวยดอกละพาเสริมมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ป่าอยู่น้ำเนี่ยห้องหกๆเนี่ยค่ะมันเป็นของเนาะแต่ว่าก็หลายอยู่ค่ะ ยังไงก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี่นะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องนะค่ะ